หน้ากากแอร์เหลืองนะคะ ปัญหาที่ลูกค้าหลาย ๆ คนพยายามแก้ไขแล้วแต่แก้ไม่ได้ หรือแก้ผิดวิธี วันนี้แสงทองโคทติ้งค่ะ จะพามาแก้ปัญหาหน้ากากแอร์เหลืองให้ถูกจุด ให้มีอายุการใช้งานของสีหน้ากากแอร์ยาวนิ่งขึ้นค่ะ และก่อนจะไปดูวิธีการแก้ปัญหา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ หรืออยากเป็นกำลังใจให้ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ ๆ ที่หน้ากากแอร์เหลืองแบบนี้นะคะ สาเหตุหลักๆ จะอยู่ที่อายุการใช้งานของแอร์ค่ะ รวมไปถึงแสงแดดและแสง UV ที่เข้ามากระทบกับตัวแอร์ทำให้เกิดคราบเหลือง หรือสีหลุดลอกง่ายค่ะ ลูกค้าหลาย ๆ คนแก้ปัญหาด้วยการเอาสีสเปรย์กระป๋องไปพ่น ใช้วิธีนี้ก็ไม่ผิดนะคะ แต่มันมีผลลัพธ์ที่ตามมาแน่นอน เพราะสีสเปรย์กระป๋องไม่ได้ทำมาเฉพาะสำหรับพลาสติกของแอร์ 1-2 วันแรกที่พ่นอาจจะสวยมาก แต่หลังจากนั้นสีจะหลุดลอกออก และอาจลามจนทำให้ลูกค้าต้องซื้อหน้ากากแอร์ใหม่ หรือเปลี่ยนแอร์ตัวใหม่เลยก็ได้ ที่แสงทองโคทติ้ง เราจึงคิดค้นสีสำหรับพ่นหน้ากากแอร์โดยเฉพาะ เพื่อให้ทนต่ออุณหภูมิ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งปัญหาที่พบเจอบ่อยมากๆ คือการใช้เคมีบางชนิดมาเคลือบ หรือนำเคมีไปกัดกร่อนผิวแอร์ให้ขาวขึ้น ซึ่งหากใช้เคมีผิดประเภท อาจจะทำให้พลาสติกของหน้ากากแอร์กรอบและหักได้เลยค่ะ วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสี ที่มีเคมีเฉพาะสำหรับการพ่นหน้ากากแอร์หรือพลาสติกชนิดเดียวกับแอร์เท่านั้น การแก้ปัญหาที่ดีและง่ายที่สุด คือการส่งหน้ากากแอร์มาพ่นสีกับโรงงานที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรง ลูกค้าจะได้งานในราคาประหยัด และไม่ต้องเสี่ยงกับการซื้อแอร์ใหม่แน่นอนค่ะ หากท่านใดกำลังมองหาโรงงานรับพ่นสีแอร์หรือพลาสติก เพื่อช่วยลดต้นทุนและได้สีที่คงทนต่อวัสดุ ให้แสงทองโคทติ้งเป็นผู้ช่วยดูแลนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ